นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมไพเนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสุดประสาทอีกตามเคยนั่นเองซึ่งผมจะมาทำ quest ซึ่งผมขอเล่นสายลับแล้วกัน ผมมี quest เทขยะหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมต้องทำ quest เทขยะ แล้วก็ต้องทำ quest โหวตตัวแฝงออก แล้วมันก็มีอีก quest หนึ่งก็คือต้องเล่นครบ ร้อยยี่สิบ นาที แต่ผมเล่นโหมดจับคู่ไม่ได้โหมดห้อง ถ้าหากเป็นโหมดห้อง มันจะต้องเล่น ยี่สิบ นาที เอาเป็นกลางซะงั้น ต้องเล่นสะกดจิตแล้วแหละ
ประสงค์ของฉัน
เพราะผีปอบเล่นยากมาก
ของคุณ
แต่เกมนี้มันก็ดีเหมือนกันก็คือ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มระดับผู้เชี่ยวชาญใน rank ไม่เหมือนทอมแอนด์เจอรี่ชีต คือจะต้องเพิ่มใน rank เท่านั้น แล้วก็ไม่ได้เพิ่มได้ทุกโหมด เพิ่มได้เฉพาะโหมดจัดอันดับ ก็เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้
ตามมัน
เดี๋ยวก็มี quest ใช้อุปกรณ์เสริมด้วย งั้นก็ดีเลย
T V anay body o body
โอ้ไม่
Sayaw.
ฟักกูที่ตัวส่ง
Sayaw.
ไม่อย่าเอาหมออ่ะหมอตายได้ไอ้เหี้ย
แดงไปครับ
ตายดิ
แดงโอดแดงไป
Have more messages. Have
ชนะแล้ว
We have toy ball.
เออเพื่อนเป็นต่างชาติก็ฟังภาษาไทยออกแค่พูดไม่ได้
ไม่ไง ลากหลัง
Two green.
ผม quest ตอกบัตรแล้วแต่เดี๋ยวอืม มี quest เทขยะด้วย ผมต้องจัดสรร quest ดีๆ ก็คือผมจัดสรร quest แล้ว ผมจะต้องอัปโหลดที่ศูนย์สื่อสารก่อน เพราะว่าสอง quest สุดท้ายอยู่ใกล้กันแล้ว จะสามารถทำได้ง่าย quest ตอกบัตรก็ทำง่ายมาก รี cooldown ตัวแฝงก่อน เราก็จะเสร็จหมดแล้ว เราแค่มารี cooldown ตัวแฝง โอ้ skip ไปแล้วแค่รี cooldown ตัวแฝง อืม ฟ้ามินไปงับ ลูกศรเราชี้ไปที่ฟ้ามิน อืม ทีนี้ จะปาดตอนนี้ก็ยากหน่อยนะ อยู่ อยู่เป็นกลุ่ม เราทำ quest เสร็จหมดแล้ว โหวตใครดี
หลานครับ กินต่อหน้าผมเลย
โหวตใคร
ขึ้นมาจากท่อผมเห็นมันกินเลย
สีขาวหรือ
สีขาว
โอเค ชนะแล้ว กินตัวแฝงซะด้วย แต่เราไม่ได้ เอ็ม วี พี
เขาใจไง
เว้นเรามี quest จะต้องส่งอีโมจิในห้องประชุม
รู้แล้วว่าใครเป็น
แต่ว่าเราต้องทำ quest
ตา
แต่เราขอทำเราอยากทำ quest เทขยะที่ห้องอาหารด่ะ
เดี๋ยวไม่ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เราไม่รู้ว่าเรามี quest หรือเปล่า แต่เราเอาเครื่องมือพนักงานมา
ทุกคนเราเป็นจักรพรรดิเราเป็นจักรพรรดิทุกคนเราเป็นจักรพรรดินี
เออเราเป็นตัวอะไรเราเป็นตัวอะไร
มันมีสที่ไหนกันล่ะจักรพรรดินี้ไม่มีหรอก กด skip
ทุกคนมดเราหน่อย
ไอ้เหี้ยเสียตังค์
เออหมด skip ไป
เราหน่อย
เขาไม่เรื่องกู
ไป ไปซ่อมด้วย เมื่อกี้โดนแฟด ไม่ไม่มีใครกดซ่อมเลย
รู้แล้วว่า
เราจำไม่ได้เราส่งไปกี่เอโมจิแล้ว
สีแดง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 ไป แต่โอ้ยสีแดงก็ไปกันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เราเราจะทำ quest ที่ห้องไฟ ไม่ได้ทำ quest เลยอยากทำ quest ที่ห้องไฟ
มึง
ขอดูกล้องวงจรปิดแล้วกัน
ไอ้สีฟ้า กูรู้แล้วว่ามึงกำลังเตะ นับ
quest เราอยู่โคตรไกล quest เรามันอยู่ไกลมากจริงๆนะ มันอยู่ที่ตั้งห้องคนขับแหละ
ไม่มีไม่มี
อยู่เลย
แกเสียเป็นเท่ากับ
จำกัดหนึ่ง
จบจบกูเป็นฝ่ายชนะแน่นอน เสียใจกู เลย
และที่
เดี๋ยวไป
น่าประทับใจ
กา
ข้าจะมองตัวเองอย่างนั้นนะ
สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ
กูไม่รู้
พอดีทำ quest ได้เยอะเลย ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมดอง quest ไว้เยอะมาก ไปก่อนละ bye